เอาละค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้การทำบัญชีต้นกล้าเศรษฐกิจพอเพียงที่นู่นนู่มีอยู่ในมือ อยากให้เด็กๆได้ฟังพระกระแสรับสั่ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในใจความตอนหนึ่งว่า การทำบัญชีทั้งบัญชีส่วนตัว บัญชีครัวเรือน บัญชีกิจการ ถ้าทำได้ก็จะทำให้เรารู้ว่า เราใช้เงินไปเท่าไร ได้เงินเท่าไร จะรู้จักประหยัดให้ความรู้ในชุมชน และดูแลเป็นปราชญ์ในท้องที่ ดูแลครอบครัว และดูแลตนเอง และคิดว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนพระปริยัติธรรมสามัญ วัดบ้านโนนคุณวิทยา พี่อยากให้เด็กๆได้ลองทำความเข้าใจและเริ่มหัดลงมือทำบัญชีส่วนตัวกันดูนะ และจะรู้ว่าบัญชีมีประโยชน์จริงไหม ไม่แน่นะ อาจจะมีใครสักคนที่สามารถได้สิ่งที่ฝันจากเงินออมของเราก็ได้
บัญชีไม่ยากอย่างที่คิด ตั้งใจสักนิดก็ทำได้
ออม ทำไรอยู่ ดูตั้งใจจัง
กำลังดูพี่ตรวจบัญชีเขาสอนการทำบัญชี สอนวิธีการออม นี่ไงแบงค์ สมุดบันทึกบัญชีต้นกล้าเศรษฐกิจพอเพียงที่ครูให้มาไง ออมกำลังเปิดคลิปของพี่ตรวจบัญชีดูไปด้วย จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น พี่ๆเขาสอนสนุกดีนะ แบงค์สนใจมาดูด้วยกันไหม
น่าสนเหมือนกันแหละ แล้วมันทำยากไหมอะ
ออมว่าไม่ยากนะ แต่คงต้องใช้ความตั้งใจล้วนๆแน่ๆเลย ถ้าเราลองทำตามที่พี่เขาแนะนำ เราอาจจะมีเงินที่เราซื้อของได้เพียบแน่ๆ เพราะแม่ออมเคยเล่าให้ฟังว่า เมื่อครั้งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้ายังทรงพระเยาว์ ท่านเก็บเงินจนสามารถซื้อรถจักรยานและกล้องถ่ายรูปได้ด้วยพระองค์เองเลยนะ
ดีจัง งั้นเราจะหัดออม เราจะได้มีเงินเยอะเยอะ เราจะไม่เอาเงินค่าขนมไปใช้เลย จะได้มีเงินเก็บไปซื้อของที่อยากได้ ไม่ต้องขอเงินพ่อแม่
ทำแบบนั้นไม่ได้นะแบงค์ พี่ตรวจบัญชีเขาบอกว่า การออมเงินที่ดีต้องทำแบบพอดีเหมือนแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ต้องเดินบนทางสายกลาง ไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น เก็บออมตามกำลังของเรา และจะทำให้เราสุขกายใจนะ
หรอ แล้วเราควรเริ่มต้นยังไงดีล่ะออม
มาเลยจ้า เดี๋ยวเรามาเริ่มดูพี่ตรวจบัญชีกันใหม่เลยดีกว่า อันดับแรกแบงค์ต้องรู้จักกับบันไดสามขั้นสู่วิถีเศรษฐกิจพอเพียงก่อน ซึ่งมีทั้งหมดสามระดับได้แก่ รู้จด รู้จริง รู้จ่าย
อ้าว ทีนี้มีใครรู้บ้างว่า รู้จดคืออะไร รู้จริงคืออะไร รู้จ่ายคืออะไร
รู้จด รู้จริง รู้จ่าย คืออะไรเหรอออม
ไปฟังต่อไม่รอแล้วจ้า
รู้จดคือการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตนเองเป็นประจำทุกวันให้เป็นนิสัย รู้จริงคือรู้รายรับรายจ่ายของตนเองในแต่ละวันมีอะไรบ้าง รู้จ่ายคือการใช้เงินเป็นเห็นเงินออมคือไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายซื้อของเท่าที่จำเป็น ซึ่งข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญที่สุดก่อนใช้จ่ายทุกครั้งเราควรคิดให้ดีก่อนใช้จ่าย คิดก่อนว่าของที่ซื้อจำเป็นไหม ถ้าไม่จำเป็นเราควรเก็บเงินไว้เพื่อเป็นเงินออมไว้ใช้ยามจำเป็น แล้วก็ทำบ่อยๆ น้องๆก็จะชินและติดเป็นนิสัยและจะมีวินัยการเงินติดตัวไปจนโตค่ะ ง่ายๆเพียงสามขั้นตอนนี้ รู้จด รู้จริง รู้จ่าย รับรองว่าน้องๆจะไม่จนและมีเงินออมอย่างแน่นอน เพราะเท่าที่พี่สังเกตดูนะคะ คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่มักจะใช้เงินอย่างประหยัดและรู้จักเก็บออมมาตั้งแต่เด็กเลยนะ
เริ่มสนุกแล้วสิ แบงค์อยากออมเงินอย่างจริงจังแล้วนะ
งั้นเราพักกันแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาฟังพี่ตรวจบัญชีกันต่อเนาะ ออมว่าพี่เขาคงมีเคล็ดที่ไม่ลับเกี่ยวกับการออมและการทำบัญชีต้นกล้าเศรษฐกิจพอเพียง ให้แบ่งกับเพื่อนๆได้ฟังอีกเพียบ พักสักเดี๋ยวเดียวนะคะ